เจ๊พี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคน สบายดีกันปะจ้าข่อยก็สบายดีอยู่ ไม่ได้เบิ่งคลิปช้อปปิ้งโดนหรอนะจ้าเนาะไปช้อปปิ้งแทบซุมื้อจ้าเจ้าจิกจิกจอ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 กจิกจิกนะบัดนี้คิดฮอดพวกเจ้าคลิปช้อปปิ้งกันเลยเอาคลิปช้อปปิ้งมาให้พวกเจ้าเบิ่งนะจ้าเนาะเมิดไปเท่าไหร่ล่ะร้านเอเชียไปร้านเอเชียกับโค ไปร้านโคเมิดประมาณ ว่ามันร้านโคเป็นร้านเอเชียแล้วก็ร้านเอไปร้านเอเชียสองหม่องแต่ว่าร้านเอเชียหม่องหนึ่งอยู่กับนอกซิตี้แล้วก็อีกหม่องหนึ่งอยู่อีกอ่าสตาร์ทฟิลมาจ้ะไปสองหม่อง อีหยังนั่นเฮ็ดน้ำขนมเส้นไว้เห็นบ่น้ำยาขนมเส้นเนี่ยนั่นเดี๋ยวจะเปิดฝาก่อน มันน่ะ ไอ้กินหวนหวนน้ำยาขนมเส้นมากินน้ำข่อยเด้อน้ำยาขนมเส้นปลาทูเห็นไหมมาเมื่ออันมองร้านเอเชียนี่ข่อยไปซื้อผักนี่เมื่อประมาณ เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเบิ่งก่อน ประมาณ ยี่สิบเก้าดอลลาร์ ยี่สิบเก้าดอลลาร์สี่สิบห้า เซนเห็นปะยี่สิบเก้าดอลลาร์สี่สิบห้าเซนเห็นปะร้านเอเชียที่ข่อยซื้อผักนี่ที่ข่อยซื้อผักแล้วก็อีกร้านหนึ่งเดี๋ยวก่อนบินอยู่ใส่บุนี่ข่อยเอาให้เพิ่นแบ่งหาสิบเพิ่นทอนข่อยมา เพิ่นทอนข่อยมายี่สิบดอลลาร์ห้าสิบห้า เห็นปะยี่สิบเก้าดอลลาร์สี่สิบห้าสี่สิบหกเดี๋ยวจะเธอสิชัดนี่ นี่เบิ่งเอาเด้อบินมันบินมันลื้อริด ที่ร้านเอเชียก็ได้หยังแฟนคลับบอกว่าให้ไปซื้องูซื้องูมาได้ย่ายก็เลยไปซื้องูมาเห็นบ่ซื้องูมาไว้แขวนไว้หลังคาไอ้นกมันจังบ่ขี่ใส่อันอัน มันนกมันจังบ่ขี่ใส่ไอ้ ระเบียงข่อยไหมเห็นบ่ซื้องูมา มาแขวนบ่ อืมนะสีเขียวงูสีเขียวมีงูสีแดงพร้อม นกมันมักมาขี่มันมามักอันจับบนหลังคาแล้วก็มาขี่ใส่อัน ระเบียงบ้านข่อยไหมบ่ชนะก็สิชูขี่นกออก มันว่าพี่น้อง เดี๋ยวจิ้มก่อน เนี่ยซื้อมาสองตัวตัวละสามดอลลาร์นี่นี่ตัวนี้เนี่ยสามดอลลาร์สองอันกับหกดอลลาร์เห็นปะ งูสีแดงแรงดิ นิ่มนิ่มมาเป็นยางไงนิ่มขนาดเลยสิมาแขนลายนกไม่ยังหรอกแฟนคลับแนะนำก็เลยเอาใจแฟนคลับบอกแฟนคลับเอาไม่เป็นเอาใจแฟนคลับเฮ็ดตามแฟนคลับอุ้ยบอกกับสิพ่อผิดนะจ๊ะเนาะกับซื้อกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่ไข่มืดซื้อมากระดาษทิชชู่สองกล่องกล่องละหนึ่งดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนนี่กล่องนี่หนึ่งดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนเอาไว้ก่อน แล้วก็ซื้อบักพร้าวมาสองหน่วย บักพร้าวนี่หน่วยละสองดอลลาร์เก้าสิบเก้าคือเก่าว่าเปลี่ยนแปลงนี่บักพร้าว มะพร้าวน้ำอ่อนมะพร้าวน้ำดอกไม้บอกมะพร้าวอ่อนนี่แหละจ้ะเห็นว่ามามานะมากินน้ำกันมะพร้าวมะพร้าว นี่ก็ได้ขนมไหว้พระจันทร์มันก็เป็นขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยมันเป็นขนมอย่างหูนี่ ซื้อมาสามอัน เป็นขนมแบบนี้เดี๋ยว ล้างมือก่อนโอ้ยข่อยจับก่อนข่อยล้างมือแล้วล่ะ ใส่เป็นใส่หมูข้างในเป็นใส่หมูใส่ถั่วเห็นบ่น้องไทยมักก็ซื้อมาให้น้องแตงไทย ซื้อกะหรี่ปั๊บมาให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่กินไปแล้วสองอัน กะหรี่ปั๊บซื้อมาสองอันให้พ่อใหญ่กินไปแล้วอันนี้สองอีหลาสามอันนี่เห็นบ่ ของแม่เพิ่นก็กินปุ่นเนาะของแม่เพิ่น กินแล้วก็อัน ซื้ออันอิหยังก็ได้สิมาใส่นี่แหละจ้ะใส่อันขนมเส้นน้ำยาขนมเส้นเห็นบ่ จักบาทหูจำบ่ได้ เอามาไว้นี่ เดี๋ยวล้างมันซับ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 หั่นเป็นชิ้นใส่น้ำยาขนมเส้นแล้วก็ปิดแก๊สได้กินเลยเห็นไหม แล้วก็ซื้อถั่ว ซื้อถั่ว ซื้อถั่วมากำหนึ่ง ม้อยตำกินกับอัน กินกับอันน้ำยาขนมเส้นกินกับขนมเส้นก็แซ่บเห็นบ่ แล้วกับมะละมะละมะละก็มากินกับขนมเส้นอีกแล้วอืมมะละ สดๆเลยเห็นบ่ มากินกับขนมเส้นไหมจ้ะก็สิเอาไว้หนีไว้ล่าง นี่เอาไว้เครื่องเอาไว้ซิ่งเอาไว้ซิ่งเอาไว้ล่าง ซิ่งก็คือ ที่ล้างจานเครื่องล้างจานแล้วก็ ใบบัวบกใบบัวบกว่ากินกับขนมเส้นดอก ใบบัวบกสิมาไว้กินกับตำบักหุ่งเอาไว้นี่เราจะไปใส่ตู้ไปใส่ถุงนี่ไว้ ไปใส่ตู้เย็นแล้วก็ใบ ใบแมงลัก แป๊ดสุฝรั่งแป๊ดสุเห็นบ่ ให้คนอื่นใบแมงลักซะเนาะหอมหอมใบใหญ่ค่ะขอยสิมากินกับขนมเส้น เอาไว้นี่ขอยสิไปล้าง ล้างกินกับขนมเส้นนะจ๊ะเนาะ อืม กับอันนี้ ผักซี่บ่ ผักซี่งามค่ะ เนี่ยเอามาไว้กินนี่แหละจ้ะมาไว้กินกับตำบักหุ่งกับอันนั้นกับนี่แหละแล้วข่อยบ่กินกับขนมเส้นมื้อนี้เพราะผักข่อยมันหลายไงอืมมาเอาไว้นี่ก็สิไปใส่ตู้เย็นไว้ นี่ผักแขวเลียสิมากินกับขนมเส้น ผักแขวเลียซื้อมาสองกำ กำนี่เท่าไหร่ละผักแขวเลียของแต่ละปี ผักแขวเลียค่อยอะ ผักแขวเลียตากับบ่ดีต้องมองไกลๆ ผักแขวเลียกำละสองดอลลาร์เก้าสิบเก้า สองดอลลาร์บ่แม่นบ่แม่นกำละหนึ่งดอลลาร์สามสิบเก้า sorry sorry กำละหนึ่งดอลลาร์มันสองดอลลาร์เก้าสิบเก้ามันเป็น coconut มา coconut ซื้อมัน มันนี่ผักอันนี้ผักอันนี้มันซื้ออหย่างน้อนี่ ซาโต ซาโตผักอหย่างซื้อซาโตไทย ซาโตไทยบ่ เอาคือซื้องามเถอะสิซาโตไทยกันข่อยบ่อ่านบ่ผิดมันดอกนี่เห็นบ่มันอ่านว่าจังไดนี่ ตัว S A W เนี่ย S A S A W T W O แล้วก็ไทยเห็นบ่ อ่านว่าจังได S A W เนี่ย อ่านให้ข่อยได้เด้อ ให้ข่อยอ่านซาโตไทยซะเดี๋ยวจะเธอ เห็นบ่ หนึ่งดอลลาร์สามสิบเก้าต่ออัน นี่ มันหมองนิ้วซี่ข่อยสิซี่มันอ่านว่าจังได ใช่ล่ะมองบ่เห็นเบิ่งตรงซื้อกลับหัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมองนิ้วซี่ข่อยนี่เห็นบ่ อ่านเอาโลดพวกเจ้าอ่านออกข่อยอ่านบ่ออกข่อยไว้นี่ล่ะ เนี่ยสิไว้นี่ล่ะไว้ล้างแล้วก็สิกินกับสลัดนี่ นี่สลัดซื้อมาสองกำ ผักสลัดซื้อมาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวกับขนมเอ้ยกับอิหยังก่อนล่ะกับอัน โอ๊ยตัวสินึกออกกับตำบักหุ่งพี่น้องสุขุสุขคน อืมถุงข่อยก็สิเก็บไว้ ไว้นี่ก่อน โอ้มีไวน์แดงพอไงดอก ผู้ใดสิกินไวน์แดงหิมาเด้อเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้ใกล้ๆมือข่อยก่อน คันเอาไว้ใกล้มือข่อยมันสิตกแตกบ่บ่ก็ซุ่มซ่ามแหม ก็ซื้ออันนี่ก็ซื้อนี่มาก็ถั่วงอกถั่วงอกมากินกับอันนี่ล่ะจ้าน้ำยาขนมเส้นนี่ล่ะ กับอันซอส อันพริกหวานพริกหวาน พริกหวานแล้วก็ อัน อิหยังกว่าเพิ่นเอิ้นนี่ เชอรี่บ่นี่เชอรี่เชอรี่พี่น้องเชอรี่นี่ก็สิพวกเจ้าเบิ่ง ใส่ปิ้งปิ้งกิโลละสิบบาท ถือบ่กิโลละสิบบาท คันหน่วยใหญ่ๆน่ะกิโลละยี่สิบกว่า นี่มันสิมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่สูนมาเห็นบ่ หวานหวานพี่น้องหวานอีหลีเบิ่งนี่บ่ กิโลละสิบบาทก็ซื้อมาครึ่งกิโล ซื้อมาครึ่งกิโลใส่ตู้เย็นไว้มันเย็นๆแล้วก็มาล้างกิน สุดยอดเลย หวานหวานหวาน อันเอา เนี่ยก็ล่ะซอสพริกหวานซอสพริกหวาน เลิศสแมนแตนอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งร้านเอเชียที่ว่าเขาหันเมิดประมาณจำได้อยู่สี่สิบห้าดอลลาร์สี่สิบสี่ ว่าเขาซื้อเข่าไว้ซื้อเข่าแล้วก็ซื้อขนมเส้นมา ซื้อขนมเส้นมาห่อหนึ่งขนมเส้นในตู้หันก็มีเพราะท่านในเมิดซื้อมาไว้ไงขาดบ่ได้คือขนมเส้นเด้อในเฮียนน่ะพอกินดู ร้านเอเชียนี่มันแพงมันซื้อหลายอย่างซื้อข้าวข้าวบอกข้าวเหนียวบอกแฟนคลับถามว่าข้าวเหนียวกิโลเท่าใดข้าวเหนียวหนึ่งกิโลห้าบาทเก้าสิบเก้า ห้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าคันตีเป็นบ้านเฮาก็ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกิโลมาบ้านเฮาอันนี้หนึ่งกิโลได้นี่ หนึ่งกิโลนี่ นี่ก็ซื้อมาสามสามถุงก็ซื้อมากิโลครึ่งปกติก็ซื้อถุงใหญ่ดอกมันถุงใหญ่มันเหมือนเขาเลยซื้อถุงน้อยถุงละกิโลโอ้ก็ซื้อถุงละสี่กิโลมาที่ข่อยซื้อมาให้พวกเจ้าอันนั้นเป็นข้าวตาหัวควาย ไม่ว่าผิดเด่นบ่ตาหัวควายค่ะบ่ แต่ว่าควายมีเขา ควายกับมีเขาเหรอเนาะบ่ หรือควายพวกเจ้าบ่มีเขา บ่ใส่นี่ ง่ายพี่น้องกับ Red Bull Red Bull ก็คือกระทิงแดง บ่ Red Bull กระทิงแดง สิไปเราเรียบแบบนี้ ของไปเก็บของไปเก็บที่ตู้เย็นข้างหลังนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ละพักคอย มามากินนั่นขนมเส้นน้ำก่อนเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นไว้บัดนี้ก็จะมาลวกขนมเส้นได้บัดนี้ มาลวกขนมเส้นกินไปก่อนเตรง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  ว่าได้จะไปน้องพอกันไหมคลิปหน้าให้สุขุสุขคนลำดับรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์คือเก่านั่นแหละจ้าสวัสดีจ้า